รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราว วาไรตี้
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้กรมปศุสัตว์พร้อมเจ้าหน้าที่ มอบหญ้าอาหารสัตว์พระราชทานให้แก่เกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อน จากสถานการณ์ภัยพิบัติน้ำท่วม ซึ่งทำให้หลายพื้นที่ได้รับความเสียหาย โดยกรมปศุสัตว์ได้ลงพื้นที่สำรวจและติดตามสถานการณ์ พร้อมให้ความช่วยเหลือเกษตรกรและสัตว์เลี้ยง เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน และลดความเสียหายให้กับเกษตรกร จนกว่าสถานการณ์ภัยพิบัติจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ
จากสถานการณ์ที่มีอิทธิพลลมมรสุมเข้าสู่ประเทศไทยทำให้มีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องเกษตรกร หลายพื้นที่ได้รับผลกระทบอย่างหนัก อาทิ น้ำท่วมสิ่งปลูกสร้าง รวมถึงพื้นที่สัตว์เลี้ยงได้รับความเสียหาย ขาดแคลนอาหารสำหรับสัตว์ มีสัตว์เจ็บป่วยที่ต้องได้รับการดูแลรักษาอย่างทันท่วงที
ผลกระทบน้ำท่วมครั้งนี้คือน้ำท่วมแปลงหญ้าสัตว์ไม่มีอาหารกิน และไม่มีที่อยู่อาศัย และก็สัตว์ล้มป่วยลำบากมากเลยครับ ได้รับความช่วยเหลือจากกรมปศุสัตว์เอาหญ้ามาให้เอาอาหารมาให้ แล้วก็มาดูแลสุขภาพสัตว์ที่ล้มป่วย อยากจะขอบคุณกรมปศุสัตว์และทุกหน่วยงานที่เข้ามาช่วยเหลือเราครับ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยกรมปศุสัตว์ได้ดำเนินการช่วยเหลือเกษตรกร โดยการจัดเตรียมหญ้าอาหารสัตว์พระราชทาน ช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงของเกษตรกรที่ประสบอุทกภัย เจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนได้ลงพื้นที่พร้อมให้ความช่วยเหลือทั้งด้านเสบียงอาหารสัตว์ เวชภัณฑ์ ทีมสัตวแพทย์ พร้อมออกปฏิบัติการทันทีเมื่อเกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน
ในยามที่เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ได้รับความเดือดร้อนกรมปศุสัตว์ไม่ได้นิ่งนอนใจได้ให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนการนำหญ้าอาหารสัตว์ไปช่วยเหลือนี้กรมปศุสัตว์ได้ดำเนินการต่อเนื่องมาโดยตลอดและเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้เมื่อวันที่ 12 กันยายน 2562 กรมปศุสัตว์ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ติดป้ายข้างรถบรรทุกขนหญ้าอาหารสัตว์เป็นป้ายหญ้าอาหารสัตว์พระราชทานเพื่อนำหญ้าอาหารสัตว์พระราชทานไปให้ความช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงของเกษตรกรผู้ประสบภัยในแต่ละช่วงฤดูกาลทั่วทุกภูมิภาคของประเทศเป็นการเร่งด่วนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ประชาชนช่วยบรรเทาความเดือดร้อนและบำรุงรักษาสุขภาพสัตว์เลี้ยงของเกษตรกร
โครงการหญ้าอาหารสัตว์พระราชทานเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ต่อพี่น้องประชาชนในส่วนกรมปศุสัตว์เองเรามีการประสานบูรณาการเพื่อทำงานให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของหญ้าอาหารสัตว์พระราชทานเตรียมเรื่องคนจุดอพยพสัตว์จุดน้ำท่วมซ้ำซากก็จะมีคลังเสบียงสัตว์ประจำตำบลไปวางอยู่เป็นนโยบายเชิงรุกของกรมปศุสัตว์เพื่อจะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรได้อย่างทันท่วงทีต่อไปครับ
กรมปศุสัตว์ได้ระดมกำลังออกไปให้ความช่วยเหลือเกษตรกรและสัตว์เลี้ยง ซึ่งเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติสามารถติดต่อขอรับความช่วยเหลือได้ที่ ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ในพื้นที่ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัด สำนักงานปศุสัตว์อำเภอ ผู้นำท้องถิ่น เพื่อให้เจ้าหน้าที่ให้ความช่วยเหลือได้ทันทีตลอด 24 ชั่วโมง
ขอขอบคุณหญ้าอาหารสัตว์ที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพวกผมดีขึ้นครับ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
กรมปศุสัตว์ยังได้จัดตั้งศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยพิบัติด้านปศุสัตว์หรือสปภปส เกษตรกรสามารถเข้ารับความช่วยเหลือได้อย่างทั่วถึง เพื่อให้รับมือกับภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
น้ำพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้ทรงมีพระเมตตาช่วยเหลือเกษตรกร โดยการพระราชทานหญ้าอาหารสัตว์นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ โดยกรมปศุสัตว์ได้รับสนองพระราชดำริ และดำเนินงานด้วยความทุ่มเทแรงกายแรงใจทำให้สามารถลดทอนความเสียหาย และบรรเทาความเดือดร้อน ถือเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่เกษตรกรผู้ประสบภัย ให้กลับมามีจิตใจที่เข้มแข็ง พร้อมกับการมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน